รอบดึกครับ ไม่มีอะไร นั่งย่างปลาที่ตัวเอง ไปเอา ลูกเหล็กแทงมาได้ ก็มีปลาอะไรวะเนี่ย ปลากระทิงปลากด เหลือง ปลาซิว แล้วก็กุ้งครับผม ง่ายๆครับ ลมพัดดีนะ นอกโล
เช้าวันที่เท่าไหร่นะ
3
13 เมษายนวันสงกรานต์พอดี
3 กว่า
ตื่นเช้ามาเดี๋ยวทำ ข้าวหลามครับ หนึ่งข้าวหลาม มีของหวานด้วย วีทำข้าวหลามของหวานครับ ส่วน น้าภูก็
โอ้ยนะอุ้ยใส่ถั่วเหลืองไปแล้ว
นึ่งข้าว
ผมนึกว่าสินึ่งข้าวเหนียว
กินได้กันนะตั้งใจทำเนาะ
วันนี้เราจะเดินทางกลับบ้านครับ
เอาส่วนทั้งหลายอยู่
กินข้าวเสร็จก็เดินกลับ
ที่ปิ้งปลา
อยู่ที่แคมป์พักของ พรานป่า ตัวเล็กใจใหญ่ ติดข้างมาด้วย โอ้เต็ม พวงทองครับ ตัวแรกของเช้านี้ครับ ติดแล้วติดแล้ว อุ้ยหลุดอีกแล้ว วันสุดท้ายครับ วันนี้เก็บสัมภาระก่อนออกเดินทางกลับครับ เตรียมพร้อมทุกคนครับ ชุดนี้ถ้าไม่ได้เชฟอุยก็อดข้าวครับ ทำกับข้าวอาหารอร่อยๆทุกเมนูครับ
อ้าวสวัสดีครับ ไปไหนแล้วเนี่ย
กลับครับกลับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปนอน ค้างเอาแรงอีกสักคืนหนึ่งนะครับที่ ไร่ จิบนะครับสวนทุเรียน แล้วพรุ่งนี้เช้าก็เดินทางครับ ครับ กูเก็บของ โอ้เยอะมากเลยของ ยอด ปลาเราส่วนมากจะตกปล่อยนะครับเอาแค่พอกิน 2-3 ตัว ครับ ตกปล่อยครับ ความสุขของคนเดินป่าครับ ในโอกาสหน้าเราจะมาใหม่ครับ ทานตลอดเส้นทางครับเดินเลาะ ข้ามไปข้ามมา ประมาณ9 กิโลครับถึงจุดนี้จากจุดเริ่มเดิน โอเคครับผม ปิดทริปครับ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ ฉันไม่ได้
เขี่ยปลา เขี่ย เขี่ยเท้ามัน
Action ไม่ได้ใช่ปะ
อย่าเพิ่งลงไปนะ
วิ่งดีมากเลย เป็ดตัวนี้
โอ้ย
เห็นไอ้ฟองฟองอะฟองปลาผสม
น้ำตรงนี้สามารถระบายไหลได้ตลอดเนาะปลาขึ้นมาได้
โซนนี้ก็จะเป็นโซนของเฟิร์นอย่างเดียวเลย ขึ้นอย่างสวยเลย โอ้ นี่ จิบไปเจอ เต่าจักรครับ เต่าจักรตัวเล็กๆลายสวยๆ
ใช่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 
โอ้ไม่ใช่
ใช่นะ ใบ
มีลายไหม ใบ
ไป
ไหนครับ หลัง โอ้ใช่แล้ว
มีพยาธิด้วย
โอ้ปิงปิง
พยาธิขี้เลย
ปิงปิง เห็นไหม
อันนี้ห่างแล้วนะ
หาง นะครับขอดูหน่อยใกล้ๆ หันหลัง นะครับเต่าจักรครับ โอ้ลายสวย ลายทองสวยด้วย
เอาไปถ่ายนี่เยอะเอาไว้
นี่จะเป็นขี้ช้างนะครับพวกนี้โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่กองนี้ ผ่านมาแล้ว มีไหม โซนนี้จะโซนทากเยอะที่สุด เพราะเป็นด่านช้างด่านสัตว์ป่าเดิน ข้ามน้ำทุกเช้า นี่รอยเท้าสัตว์ทั้งนั้น
ต้นใบหนาดเหรอ
ก็ หลายวันแล้วตัวนี้
ไม่ใช่ใบหนาดนะไม่ใช่นะ
ไม่แน่ใจครับ อันนี้ร่องรอยของสัตว์ป่านะครับ น่าจะเป็นสัตว์ประเภท หมูป่า มาคุ้ยกิน อันตรายที่เกิดจาก รอยของสัตว์ป่าก็คือพวกเห็บนะครับ เห็บมันจะตกลง มาตามรอยครับ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นกระทิง กระทิง รอยกระทิง รอยเท้ากระทิง สดๆ ขี้กระทิงครับ
เคยกินทำไมมันฝาดอ่ะ
หวายเครือ กำลังเป็นลูก ใหญ่ครับ
มันขาดน้ำครับ
ตอนนี้เรามาถึงที่ห่างน้ำนะครับ อุ้ยต้องได้ใช้วิชาเดินป่าครับ ตัดเถาวัลย์เอาน้ำจากเถาวัลย์นะครับมากินเป็นอาหารประทังชีวิตนะครับ แบกิวชัดๆเลยแบบเนี้ย <laughs> ถ้าเกิดว่ามันมีพิษนี่ <laughs> ไม่ตายหาเลย
นี่ครับนักปู confirm แล้วครับ
<laughs> ไม่มั่นใจนะครับ เอาอิ่มยัง
พอแล้วครับ
โอเค
เกือบไม่ไหว
สุดยอดครับ
ดีมากเลยครับ
ไงครับได้น้ำจากเถาวัลย์แล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีครับดีจนได้เก็บกลับบ้านครับดูครับ
โอ้โห สุดยอดเลยครับเถาวัลย์มหัศจรรย์
แรงดีมากเลยครับถ้าไม่ได้ตัวนี้ผมว่าผมไม่ไหวจริงๆครับ
โอ้
ช่วงตอนที่เราเดินมาน่ะมันไม่มีน้ำไง น้ำถ้ามีน้ำแบบนี้โอเคตอนลงจากเขามา
นี่เราเดินมา ห่างจากจุดที่มีน้ำอีกประมาณ3
พอเดินมาลงมานิดเดียว
กิโลนะครับ
ตัดเถาวัลย์ได้แป๊บเดียวเดินมามีน้ำเลยอ่ะที่หายแล้วกินน้ำจากเถาวัลย์แล้ว ไม่คิดว่ามันจะเดินเจอน้ำนะครับ อย่างนี้อดน้ำมาตั้ง2 ชั่วโมงกว่า
<laughs>
เจอเถาวัลย์ก็ตัดก่อนเลย
รอดแล้วครับรอดแล้ว เดินไปต่อครับ
น้ำก็มี โอ้ย
โอ้ย ตาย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 เชฟอุ้ย
หลุม
ล่วงไปแล้ว
เจอหลุมครับเจอหลุม
ไปต่อครับ รอดตายไปอีกหนึ่งครั้ง เราเดินขึ้นข้างบน ตรงนี้ไม่ได้เดินเลย
แต่ว่าไม่เดินฝั่งนี้แน่นอนเดินฝั่งไหนเดินฝั่งนี้อ่ะ
ใช่
เพราะฝั่งนี้เดินไม่ได้
ผักกูดครับดงผักกูดโอ้ยอดเยอะด้วย ยอดเลย ผักกูดดงผักกูดมันก็จะคู่กับดงทากนะครับ เพราะว่ามันมีความชุ่มชื้นในตัว ผักกูดก็เป็น พืชที่ เป็นดัชนีบ่งวัดความชื้นนะครับ ความชื้นที่ พอเหมาะที่จะให้มันขึ้นได้ กับพวกสัตว์ประเภทเลื้อยคลานประเภท ทากครับ
เอา ต้องลุยน้ำเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
เอ้ย
จะไข้ขึ้นแล้ว
หายแล้ว
ไม่พลาด ต้นมะเดื่อครับ มะเดื่อป่า กินได้ นี่มันยังไม่สุก เราแก้หิวได้เหมือนกัน โอ้ร่วงเยอะ
กินได้ปะ
กินได้ครับกินได้ อะไรนะ
เปียกหมดแล้ว
เพิ่มน้ำหนักไง
โอ้ย
อยากได้น้ำหนักเยอะไม่ใช่เหรอ
หายได้3 โล
ไปอย่าบ่นอย่าบ่น
โอ้โห
ตอนเดินลุยน้ำนี่แหละมันเหนื่อยถ้าเดินทางราบไม่มีปัญหา ไม่เป็นไรไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
ของผมไม่เคยเห็นคนไงฝั่ง เอาว่าเงี้ยขวานมีคน
เอาอะไร โอ้โห ผีเสื้อตรงที่ผมเยี่ยวไว้นั่นแหละ
โอ้ถ่ายวิดีโอไว้นะ
นี่แหละตรงที่ผมเยี่ยวเลย
มาไหนไปไหน
คือธรรมชาติของผีเสื้อมันจะ มากินเกลือของมูลสัตว์นะ พวกกระทิงพวกอะไรนั่นแหละ แต่นี้เมื่อวานผม มาฉี่ทิ้งไว้ <laughs> เลยมาตอมฉี่ผม
มีดครับ
เหนื่อยแล้วครับก่อนขึ้นถึงถนนข้างหน้าก็แวะ ทานข้าวกันก่อน
ร้านส้มตำ
เพิ่มพลังก่อน ไม่งั้นไม่ไหวเชฟอุ้ยจะหมดแรงแล้ว ไปกินข้าวเที่ยงกันก่อน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับส้มตำ
น่ากินไหม
แล้วมันไม่ใช่เล็ก
ยอดเลย
งงดิว่าตำไง
แล้วมันเมื่อก่อนมันมีทาง
ทำยังไงครับ
รถทางลาด
โอ้
โอ้ย
ย
ที่เขาตัดไม้ไง
กาลิกโปครับ
ไม่ผม
มีขายนะครับเชฟอุ้ยผลิตขายครับ
มีเป็นถนนเลยอะ ผมกำลังจะมองว่าถ้า
นี่ครับ
นะครับ
ตรงเนี้ยทางเก่าแล้วมันไม่มี
โอ้ยพอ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 กิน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 หิวแล้ว
กินข้าวให้กินข้าว
ไม่ได้ตักให้เด้อกินพร้อมกันเลยมา
มาดักให้หลายรอบแล้วไม่รู้ว่ากินไม่กิน
โอ้ย
กลัวเคือง เอาอะไรมาให้กินไม่รู้ดีนะเมื่อเช้าไม่ได้เอาไอ้นี่ให้กินอะไรนะ ไอ้ ข้าวหลาม เอาข้าวหลามมากินมีเครื่องกันวะ <laughs> ไม่ต้องเอามาให้เราก็ได้อะ
สรุปข้าวหลามไม่ได้กิน
กิน
กินตรงไหนมันเนี่ย
เจอเนื้อรอบนี้ดีกว่า เพราะตอนนี้เป็นเนื้อหวานเค็ม
อ้างมันก็อ้าง
อิ่มแล้วครับ ทำลายวัตถุ ทุกอย่าง โยนเลยโยนทิ้งเลยโยนทิ้งไปเลย โยนทิ้งไปเลยครับ
โยนแค่นี้แหละกาลิกอะ
เฮ้ยมันแตกแค่นี้เลย
ยกเลิกกิจกรรม
จบแล้วครับพอแล้วครับเหนื่อย
เผาทิ้ง
เลิกเดินป่าแล้วครับสงกรานต์เนี่ย ร
<laughs>
อหลังสงกรานต์ เดี๋ยวแช่ไว้ก่อนนะเยอะ ว่ากันนั่งพักก่อน กินข้าวเดี๋ยวก็นั่งก่อน
โอเคครับ
ไปก่อน
อาการออกยัง
จากกิ่งไม้ที่เราเก็บมานะครับเราเริ่มไม่มั่นใจแล้วครับเพราะว่ามันมี สีแดงเถือกเหมือนเลือดเลยครับ
แล้วเมื่อกี้ให้ผมกินไปไหมเหรอครับ
เอา ก็เรื่องของคุณไง
จำได้ไหมคลิปนี้กี้บอกว่าผมหิวน้ำได้ให้ผมกินเยอะ
นั่นแหละนั่นแหละ
พอเก็บมาบอกว่าตอนแรกเป็นสมุนไพรที่ดองเหล้าได้
หนูทดลอง
พอตอนนี้บอกว่าจะทิ้งแล้ว
หนูทดลองหนูทดลอง
เพราะว่ามันมีเลือด
หนูทดลอง
หายแล้วไม่เอาไปสักกิ่งแล้วครับให้เป็นให้หมอดูว่า
นั่นแหละนั่นแหละ เอาไป
กินตัวไหนเอาสักกิ่งพอนะ
ได้
แล้วพอมันดีแล้วทำไงอ่ะกลับมาเอาเหรอ
สอง
ทิ้งครับทิ้งครับ เอาเป็นฟืนนะครับ หายแล้ว เอาเก็บตัวอย่างกิ่งเดี๋ยว 2-3 กิ่งก็ได้ ไปให้ดูโอเคครับ
โอเค
ไหน
ตัวนี้เราเพื่อนเยอะ
ไหน
เนี่ยครับ หนึ่งตัว นี่อีกหนึ่งตัวครับ
มาเล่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 นี่นะเอามาบัว
ว้าย ไม่เอา
นี่บัว นี่คือเพื่อนของเรา
โอ้ เฮ้ย น่ากลัวครับ ตรงนี้จะทากเยอะมากเลยครับ ช่วงที่มันเป็นต้นไผ่ ป่าไผ่ สลับทางเดิน แล้วก็ต้องลง เดินเลาะห้วย
ผมก็เดินธรรมดานะ
ไหวไม่ไหว เขาเดินข้างบน
ไม่ใช่มันไม่ไหว มันพัง
มันไหลลงไปเลยครับ
หายแม่ง
มันไหลเลย
อะไรอะก็เหยี
โอ้โห
ยบก็เหยียบเหมือนกันนะ ไปไหม
เดี๋ยว ยาก อย่างนี้ยาก
วันนั้นเราได้ผ่านตรงนี้ป่ะเดี๋ยวเดินข้างล่าง
ผ่านดิ ผ่าน นอกจากจะลื่นแล้ว ก็ต้องมาเช็คทากกันด้วย ก่อนขึ้นก่อนกลับก่อนขึ้นรถ ใกล้แล้วครับ อีกประมาณ100 เมตร เป็นไงบ้างครับ ไหวไหม
คือเราเดินผิดทางครับ คือรองเท้าผมอ่ะมันจะจำเฉพาะเส้นทางเดิม ถ้าจะเดินผิดทางเนี้ยคือผมต้อง mark พิกัดว่าเราจะไม่ใช้เส้นทางเดิมรองเท้าผมมันจะจำพอเดินผิดทางปุ๊บ จบเลยครับ
รองเท้ายืมครับรองเท้ายืม จริงๆแกก็เอารองเท้าผมนี่แหละไปครับ
ก็ไหนบอกว่าจะกลับเส้นทางเดิมไง
ซื้อรองเท้ามือสองมาใส่ไม่ได้สักคู่เลยครับ เลยเอารองเท้าให้ยืมครับ
รองเท้าผมก็มีแต่ไม่ให้ผมใส่
<laughs> เสียเวลา รองเท้าดูดน้ำน่าจะมี3 กิโลครับดูดน้ำ แค่นี้ก็ล่วงแล้วครับ
นี่เดินตามหิน อย่างเดียวเลย
ช่วงสุดท้ายมันก็เห็นเยอะแบบนี้แหละ ช่วงสุดท้ายละ
ต้องเดินระวังนะครับหินเนี่ยไม่มีอะไร support นะถ้าล้มลงไปแล้วนี่เจ็บมากกว่านั้นล้มในน้ำอีก ล้มในน้ำกับล้มในดินคนละอย่างเลยนะอันนี้เจ็บมากเลยฮะ ต้องตั้งใจเดิน อย่าให้พลาด ว่าทำไมเลือกเอาเนินชันไว้สุดท้ายครับ ทำไมคลิปนี้ต้องเลือกเอาเนินชันไว้สุดท้ายครับทำไมไม่เอาเนินชันไว้จุดแรกแล้วขาลงจะได้สบาย ฮะ
<laughs> ก็ตอนลงคุณ <laughs> ลงเนินชันไปแล้ว คุณกลับคุณจะขึ้นเนินชันหรือเปล่าล่ะ
เปลี่ยนเส้นทางก็ได้มั้งก็เอาแบบเอาไว้สไลด์ลงอ่ะ
เฮ้ย ผมแนะนำให้ออกอ่าวไอ้อะไรนะทะเลอันดามันไปเลย
ออกทะเลเลยเหรอง่ายกว่า
ล่องแพออก
โอ้น่าจะแบบจบที่สวยว่ะทริปนี้ลงสบายลงปรี๊ดถึงแล้ว
อันดามันไปเลย โอ้ไปเถอะ นู่นละ
มาต้อนรับกันด้วยวิธีการขึ้นเนินชันตอนแรกต้อนรับกันอย่างดีเฮ้ยทำไมสบายจังวะ
คุณก็ไปออกคอคอดกะนู่นแหละพม่า
ลงเนินอย่างดีเลยขา
นะ
กลับเนี่ยขึ้นเนิน ครับ
ติดหลัง เดินขึ้นเนินชัน จะรู้สึกเหนื่อย กว่าทางลาดประมาณ5 เท่า ใช้ความระมัดระวัง โค้งสุดท้ายแล้วครับทากก็เกาะเหลือเกิน โอ้รีบๆขึ้นไปแล้วครับอุโมงค์สุดท้าย ตามมา โอ้ ลำบากมาก
สุดท้ายเลยปะเนี่ย
ได้แล้ว เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย ทำไมโอ้ยมันขนาดนี้ยังติดเลย
เร็วดิ
โอ้ย
โอ้ มา
ไป
บอสจัง มาตามมา
อ่ะ
เอาติดอีกแล้ว
นี่ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วย
มาดิ โอ้ยก้มก้มก้ม
อ่ะ
โอ้
ไอ
เร็วโค้งสุดท้ายแล้ว
มีเนื้ออีกไหมเนี่ย
มันไม่กลัวเรากลัวทากมัน จอมดูดเลือดเลย เร็ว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  ไปแล้วครับ
วิ่ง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 
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไปไป จะเก่งขนาดไหนจะวิ่งได้เท่าไหร่ นี่เนี่ย
สองดาวนี่หว่า
สุดท้ายเลยใช่ไหมเนี่ย
สุดท้าย โอ้
ฮะ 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 ทำไมมันเหลือว่าเนินสุดท้ายมันทำไมมันยาวยังอะ เฮ้ยสุดท้ายแล้วนี่หว่า เฮ้ย สุดท้ายจริงด้วย จำได้ละ หิ้วเป้ลงมา
เร็ว ผมรออยู่เร็ว
ผมยอมแล้ว
เอาผมรออยู่ ถึงเวลาผมรอ
จับมือผมหน่อย
จะถึงแล้ว เอ้า โอเค แรงแล้ว
โอ้ย
อ๋อไม่ได้ลงแค่ว่ามัน
อีกแล้วอีกแล้ว
ระวังล้อหลังแซงนะ
หิน
นะครับ ครับ รอดไม่รอด รอหลังรอหลัง
ไงมันต้องขึ้น ตกลองแล้วเนี่ย
โอเค
ผ่านมาได้
หลังครับ
ข้างหลัง มันแปลกๆใช่ไหม
แปลก มันเดินอยู่นี่ดูนะ
ครบแล้วครับ เอาข้างนอกมีกองไฟครับ กองไฟนิ่มเลยครับ เป็นกระหม่อม50%
ระหว่างทางไป ป่านะครับ บ้าน ร้อน หมอกเยอะ หรือว่ามันขึ้นตอนไหนนี่ ตอนพระอาทิตย์ขึ้นปะ เส้นทางสวยงาม